Cable car
On the mountain.
อ๋อ
อืม
ค่ะ
อืม
มีบางที่มีค่ะ
อืม อ๋อบางที่มี
ค่ะ
แต่ถ้าที่นี่ ที่ภูกระดึงเนี่ย จะสร้างเหมือนของญี่ปุ่นนี่มีความคิดเห็นว่าควรจะสร้างหรือไม่สร้าง
ไม่สร้างดีกว่าค่ะ
ไม่สร้างเหรออ๋อ
อายาพูดหน่อยเขาจะอัดเทป
อืม
ไปลงไอทีวี
อ่า อ๋อ
ไม่หลอกเล่นไม่ธรรมดา
บ๊ายบาย
พี่แหววก่อน เขาเป็นคนเลยค่ะ
เป็น คนเดินดินเหมือนกันนะครับ
ไม่ใช่ป่าไม้
ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่ชาวบ้านข้าราชการ
ไม่ใช่ ครับ
คนเลย
เป็นคนที่ เนี่ย
อนุรักษ์
ดูหน้าตานะฮะ
เป็นคุณครูไหมคะเนี่ย
<laughs> มาจากที่ไหนครับ
โคราชค่ะ
โคราชนะฮะ
ค่ะ
เดินเหนื่อยๆอย่างนี้ ถ้า ทำกระเช้าให้ขึ้นแบบง่ายๆชอบไหม
ที่จริงพี่ไม่ชอบหรอกนะ
เหรอครับ
แต่พอเราอายุมากขึ้นรู้สึกจะชอบละ
เหรอครับ
เพราะว่าที่จริงแล้วมันก็เป็นเสน่ห์หนึ่งที่เดินมาได้เนาะ
ครับ
แต่ว่าถ้าคนเดินก็เดิน คนขึ้นก็ขึ้นแบ่งเข้าไป ดีกว่า
อ๋อฮะ
คือ
ปกตินี่เดินเขาใหญ่อะไรไหมฮะ
พี่เดินเป็นอินทนนท์ตอนยังไม่มีถนนเลยนะ
เหรอเหรอ
พี่เป็นนักเดินเขา
แล้วรู้ไหมพี่ว่ารู้ไหมว่าอินทนนท์กับภูกระดึงนี่ต่างกันยังไง
ต่างกัน อินทนนท์พี่เดินได้ไกลกว่านี้แต่ว่ามันลาบแล้วก็ชันนิดหน่อย
นะ
แต่นี่มัน up up up
มันขึ้นตลอด
ค่ะ
แล้วพี่เคยขึ้นภูกระดึงกี่ครั้งฮะ
มาครั้งหนึ่งแล้วค่ะเมื่อ20 ปีที่แล้ว
อ๋อ ละฮะ
ตอนเป็นสาว
อ๋อ เราเห็นไหมครับว่าภูกระดึงเนี่ยพอขึ้นไปมันเป็นพื้นราบทั้งหมดนะ
ค่ะ
ฮะ แต่ว่าความแตกต่างของ ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์พืช สัตว์นี่ พี่พอจะรู้ไหมว่าความแตกต่างของภูกระดึงกับเขาใหญ่ กับ อินทนนท์
พวกที่เป็นเมืองหนาว ที่เนี่ยเป็นพืชไม้เมืองหนาว แต่ทางด้านเป็น มรสุมใช่ไหม เป็นพันธุ์อะไรเขาเรียกว่าเขตฤดู
ฤดูร้อน
ร้อนนะคะ
เขตร้อน
ใช่ไหมคะ ไม้
มันก็แตกต่างหลายอย่างฮะ คือไม้บางชนิดของอินทนนท์ไม่มีแต่ที่ภู
เมเปิลใช่ไหมคะ
เมเปิลเขาก็มีแต่ว่าพวกโสมพวกอะไรเนี่ยของเขาจะไม่มีแต่ที่ชัดเจนก็คือเรื่องสัตว์ป่า
เมเปิล มีนะคะ อืม มีไหมให้
สัตว์ป่านี่เยอะ เราไม่ได้เลี้ยงเหมือนลักษณะเลี้ยงเหมือน
เขาใหญ่
เขาใหญ่นะ ที่นี่เป็นภูเขาเล็กๆวันนี้ถูก กั้นเหมือนกั้นเกาะเพราะว่าภูเขียวก็ไปไม่ได้ละ ภูหลวงก็ไปไม่ได้แล้วเพราะเป็นบ้านเป็นถนนหมด แต่ว่าอินทนนท์นี่สูงไม่มีช้างแม้แต่ตัวเดียว แต่ที่นี่มีช้าง
เห็นเขาบอกว่าเคยมี
เกือบ100 เชือกนะฮะอยู่ที่เนี่ย
อืมค่ะ ข้างบนอยู่ข้างบนหรืออยู่ทั่วๆไปแถบนี้คะ
ก็คือ ข้างบนครับ แถบนี้ก็ลงมาฮะมันก็จะลงมา ตามแหล่งน้ำ
น้องขึ้นบ่อยไหมคะเนี่ย
ผมคนที่นี่ผมบ่อย ลุงมาจากไหน
มาจากวังสะพุงครับ
แล้วตัวหูจากเฮานะ
อะไรครับ
ตัวหูจากเฮาว่ามาจากวังพุงนะ ฮะ
ไม่ครับไม่รู้
ผมมาจากเมืองเลยครับ
มึงเลยว่ะ เฮ้ยวังพุงบ้านตัวอยู่บ้านไหน
บรรลืงครับ
บ้านเลยตัวรู้จากลุงสจกานั่งได้วะ ฮะ แล้วมาขึ้นจากเทือละ
ซองแล้วครับ
สองเทือป่ะ ตัวเป็นลูก ไผ่ อาจารย์ยัง
บ่แม่นอาจารย์ครับ
ลูกไผ่
ลูกยายเบียนครับ
ลูกไผ่กะ
ยายเบียน
ยายเวียน
ครับ
หูจักลุงอยู่บ้านเลิงอ่ะ ก็ลุงกะก็อยู่วังสะพุงนั่นแหละ
ครับ เอาแล้ววะครับ
จังหวัดเลยค่ะ
จังหวัดเลยเหรอ แฟนคนที่ไหน ฝรั่งเศสนะฮะ ผมไปมา2 ครั้ง เหนื่อยไหมครับ ไปปารีส2 ครั้ง
สองครั้ง
2 ครั้ง
ต้องไปที่ประเทศฝรั่งเศส
ค่ะ สุดยอด
ต้องไปดูภูเขา
ดูภูเขา
ภูเขาประเทศฝรั่งเศสเป็น
ค่ะ มีกระเช้ากี่ที่ครับ car cable อ่ะ มีไหมที่ฝรั่งเศส
มี ไม่ทุกที่
แล้วที่นี่อยากจะให้มีไหมที่ภูกระดึงเนี่ย
คิดว่ามีเคเบิลที่ดีไหมดี
อ๋อ
ที่นี่เป็นดีเพราะว่าทุกคนเดิน
ทุกคนเดิน
นี่มีเคเบิลคนใหม่มา
อ๋อ เคยขึ้นมากี่ครั้งแล้วครับ
ที่
ที่ภูกระดึง
ครั้งที่นั่ง
ครั้งแรก อ๋อเหนื่อยไหม
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเท่าไหร่
ไม่เหนื่อยเท่าไหร่
ตอนนี้บางที่เหนื่อย
แต่ไม่อยากจะให้มี
ไม่อยาก
ไม่อยากจะให้มี car cable หรืออยากจะให้มี
ผมไม่ชอบ car cable
อ๋ออยากจะให้แบบเดิน
ว่าของมันไม่เป็นธรรมชาตินะคะ
ล่ะ วันนี้ชลบุรีเยอะครับ
ครับ คุณนะมาจากไหน
ผมอยู่ที่เลยครับ
โอ้ดี
ครับ ถ้าเหนื่อยๆอย่างนี้เนี่ย เขาจะสร้างกระเช้านี่เห็นด้วยไหมครับ มีความคิดเห็นยังไง
เห็นด้วยจะได้เจริญไง
อ๋อแล้วครับ
บ้านเมืองจะได้เจริญ
นะครับ
แต่ว่ามันจะขัดกับท้องถิ่นเขาเนี่ย
อ๋อ
นะ
ครับ
เห็นความ
คุณลุงมากี่คนครับ
มา5 คน
อ๋อแล้วพวกอ่ะ
พักพวกขึ้นไป3ลงไป2
อ๋อไม่ไหว2
ไม่ไหว
ค่อยๆไปครับ คุณลุงวันนี้อายุเท่าไหร่ครับ
63
63วันนี้มี73 1คน75 2คน ผู้ชายครับมาจากชัยนาทครับก็ค่อนข้างจะเดินได้ดีมากครับ เป็นครั้งแรกนะฮะ
อยู่นี่นะ
แล้วพวกนะฮะพวกลูกหลานเนี่ยเขาเคยมาหลายครั้งไหมครับ
ไม่รู้นะผมก็ไม่เคย
ล่ะ
มันพามาลูกหลาน
อ๋อครับครับ เป็นลูกชายเหรอครับ
ไม่ใช่ครับผมมาคนเดียว
อ๋อ อ๋อมาคนเดียวเหรอครับ
ครับ
ขึ้นมาบ่อยครับ
ครั้งแรก
ครั้งแรกเหรอฮะ
ครั้งแรกแห่งของชีวิต
อืมอืม
ทำกระเช้ามันก็ดีนะ
ถ้าทำกระเช้านี่มันมีความคิดเห็นยังไงนะครับ
ก็ดีนะคือให้คนมีทางเลือกอะนะว่าสำหรับคนแก่คนพิการอะไรเงี้ยหรือเด็กเล็กมากๆเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
นะฮะ ก็ดี ส่วนที่มีอยู่แล้วก็มีต่อไป
อ๋อ
นะให้คนมีทางเลือก
อ๋อให้มีคนทางเลือกนะ
นะฮะเพราะว่า
สูงอายุคนพิการก็กระเช้า
สูงอายุคนพิการหรือเด็กเล็กมากๆนะใช่ไหมฮะอย่างเมื่อกี้มาด้วยกันก็เห็นเขา
ครับครับ
อุ้มลูกมาด้วย
อืม
มันก็แย่นะเด็กเล็กๆกันนะ
ครับผมเพราะมันเป็นภาระผู้ปกครองไงฮะ
ครับ ครับผม
นะ
ครับผม ภูเขานี่ส่วนมากเคยปีนที่ไหนบ้างนะครับคุณลุงครับ
ปีนที่เขาคิชกูฏ ก็ไม่
อืม
มันก็ดีกันนี้หน่อยนะที่นี่ดักดานหน่อย
แล้วครับ ไอ้นี่มันเป็นป่าไผ่มันก็เลยค่อนข้างจะร้อนนะช่วง
ครับ มันดักดานนิดนิดนะ
ครับ
คิชกูฏมันก็ไม่หนีกันเท่าไหร่หรอก
เหรอฮะอ๋อผม
ครับ
เขาคิชกูฏ
ยังไม่เคยไปสักที
อ่า
แต่เย็นดีเดินเนี้ยแดดร้อนๆเนี้ยเย็นไปหมดทั้งดงเลย
อืม
ครับ
เขาคิชกูฏดี
แต่ถ้าขึ้นไปยอดเขานี่ก็จะเห็นความแตกต่างอีกแบบนะฮะเป็นพื้นราบหมดเลย
ที่ไหนที่นี่เหรออ๋อ
ที่นี่ป่าสนอย่างเดียว
อ๋อ
เหรอ
ไม่มีเนินไม่มีอะไรคุณลุงเดินได้สบายแต่ว่าจะเป็นทางทรายนิดหน่อย
อ๋อ อ๋อ
เป็นทราย